สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะไปเลี้ยงลูกหมากันนะคะ มีนมแพะผงนะคะของลูกแมวที่บ้านวันนี้ก็เลยชงมาให้ลูกหมาที่นี่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนสาวนักกฎหมายใจดีนะคะ ที่วันนี้เปนมแพะให้เด็กๆด้วย ได้กินทั้งลูกหมาแล้วก็แม่หมาเลยค่ะ แม่หมาตัวนี้นะคะ ตัวเล็กแล้วก็ค่อนข้างผอมค่ะ แล้วยิ่งพอมีลูกเนี่ยเขาก็ยิ่งผอม ก็เลยเสริมเป็นอาหารเปียกนะคะ ให้เขา ส่วนแม่หมาตัวนี้นะคะ ก็แก่แล้วค่ะ น่าจะเคยเห็นน้องกันอยู่นะคะ เพราะว่าไอ้แม่เคยลงคลิปไปแล้ว น้ำนมก็คือไม่มีเลยนะคะ ลูกหมาแก๊งเนี้ยไม่มีนมให้ดูดเลยค่ะ ก็ได้นมแพะนี่แหละค่ะช่วยไว้ ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็คงจะผอมขี้โรคมากกว่านี้แน่เลยค่ะ
อิ่มแล้วอารมณ์ดี
ตัวนี้นะคะ อิ่มท้องสบายแล้วค่ะ เล่นได้อารมณ์ดี แล้วคือสภาพแต่ละตัวนะคะ อิ่มนมแพะคือไม่ไหวเลยหน้าเปียกมาก
อิ่มแล้วอารมณ์ดี
เดี๋ยวไปดูคอกอ้วนกันบ้างนะคะ
สภาพ
คอกอ้วนนะคะแม่หมา
โหอันเนี้ยโหเลยไปกินไปเอาน้องไปกินเลยคนสวยไป
สิบเอ็ด ตัวตอนนี้นะคะ ลูกเขาเหลือแค่แปดตัวแล้วค่ะ แผลของแม่หมานะคะก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
คนสวยใช่ไหมโอ้สุดหล่อติดคอแล้วน่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ป้อนยาฆ่าเชื้อนะคะ ครบวันสุดท้ายแล้วค่ะโชคดีของเขานะคะที่มีคนมาช่วยป้อนยาช่วยล้างแผลให้ ถ้าลำพังเป็นหมาจรเองนะคะ เป็นแผลขนาดนี้น่าจะไม่มีชีวิตรอดแล้วค่ะ ลืมอัปเดตค่ะ ลูกหมาสองตัวนะคะที่ว่าแม่เขาหายไปอ่ะก็อยู่กับแม่หมาตัวเล็กเนี่ยได้ดีเลยค่ะ เนียนๆอยู่กับเขาแล้วก็กินนมแม่หมาไป อันนี้ก็นับว่าโชคดีของเขานะคะ ที่เจอแม่หมาใจดี ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็นอนไม่มีชีวิตอยู่ข้างถนนแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ